May our hearts be full like our dreams tonight. May we sing and dance till we lose our minds.
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับที่กำลังดูวิดีโอชุดนี้อยู่นะครับวันนี้เรามาอยู่ในงาน The Star นะครับ Jeunesse สำหรับเป็นงานประกาศเกียรติคุณนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะครับ 4-5 เดือนที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจัดที่แห่งนี้นะครับ Miracle Grand หลักสี่วันนี้นะครับบรรยากาศผู้คนที่ประสบความสำเร็จไม่มากมายมหาศาลเลยทีเดียวนะครับกับ Jeunesse Global Thailand เป็นนวัตกรรมสินค้าเอกสินค้าลิขสิทธิ์ของโลกนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆนะครับกับ J Social นะครับ J Cloud นะครับเราจะทำธุรกิจที่เขาเรียกว่าเป็น Network Marketing ผ่านออนไลน์ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบรรยากาศของงานในวันนี้จะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่ประสบความสำเร็จและที่สำคัญครับเนืองแน่นไปด้วยผู้คนที่รักเรื่องของสุขภาพรักความอ่อนเยาว์รักเรื่องของอายุที่ยืนยาวที่สำคัญ Unlimited ของรายได้ที่มีไร้ขีดจำกัดเป็นวินาทีกับ Jeunesse Global Thailand ครับ
Hey, everybody loses it. Everybody wants to throw it all away sometimes. And hey.
บรรยากาศวันนี้นะครับจากที่โรงแรมเดอะมิราเคิลแกรนด์นะครับหลักสี่นะครับโอ้โหวันนี้มีคนสำเร็จมากมายเลยนะครับคนสำเร็จมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเป็นโอกาสดีที่คนไทยของเราที่ได้รับโอกาสดีจากบริษัท Jeunesse Global นะฮะที่เราจะได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทที่มีนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ที่สำคัญครับเรามีเครื่องมือที่เขาเรียกว่า J2 J Builder หรือก็ J Social นะครับทำให้เราทำธุรกิจเครือข่ายได้อย่างง่ายอัศจรรย์และก็เป็นไปได้สุดๆเลยครับเดี๋ยวเรามาพบกับบรรยากาศของงานนะครับว่าผู้คนจะเนืองแน่นไปมากน้อยขนาดไหนความสำเร็จความร่ำรวยจะเกิดขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ที่ Jeunesse Global Thailand ครับ
Are you still here?
ยังอยู่กันไหมครับ
ผมฝากกระเป๋าไว้ได้ไหม
Are you still want to become diamond?
ยังอยากเป็น diamond กันอยู่ไหมครับ
Yes! Yeah, because Walter Chrysler say the most important thing to key of success is enthusiasm. If you have hope, you can be enthusiastic.
เคสนะครับต้องมาหลังความรู้ครับ วันนี้คุณมีโอกาสได้ฟัง diamond จากอินโดนีเซียมาถ่ายทอดว่าหาโอกาสแบบนี้ ยากหรือง่าย ยากมากใครตื่นเต้นกับไอ้ตัวนี้บ้าง ขอเสียงหน่อยดังๆครับ ผมว่าง่ายนะผมเนี่ยโคตรละตื่นเต้นเลย อยากได้แล้วอะนะครับอยากได้อะไรอยากได้สายหรืออยากได้ผม ยังโสดนะครับพูดให้เคลียร์ด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีนวัตกรรมที่ดีที่สุดในโลกคือสินค้า แล้วผมเชื่อว่าตลอด3 ปีที่ผ่านมาผู้นำทุกคนพยายามคิดหาระบบนะครับมีระบบมีกลุ่มมากมายในบริษัทเยอะแยะพยายามคิดหาความสำเร็จให้กับทีมงานแต่วันนี้ผมบอกว่า เราโคตรโชคดีมากๆเลยที่มีบริษัท Jeunesse คิดระบบแต่เราปรบมือให้ผู้บริหาร Jeunesse หน่อยครับ เขาไม่ได้คิดแค่ว่ามี product ที่ให้คุณเขาคิดต่อว่าทำยังไงให้คุณสำเร็จ เริ่มต้นในธุรกิจ network หรือเครือข่ายตอนที่ผมเริ่มต้นทำใหม่ๆเราใช้ door to door เราใช้วิธีการโทรนัด prospect ไปหาตามบ้านใช่ไม่ใช่ เหนื่อยไหม การจราจรกรุงเทพติดไหม ไม่ติดโคตรติดเลย คำถามต่อไปก็คือเมื่อมันติดแล้วคุณจะนัดสัก วันหนึ่งโทรนัดได้กี่ครั้งน้อยมากถูกไหม เวลาที่คุณสมัครหลายคนนะครับสมัครก็ต้องมีอุปกรณ์มีอะไรครับแฟ้มสปอนเซอร์มีสินค้าถูกไหม มีซีดีมีมัน10 แผ่นเลยให้มันฟังแผ่นแรกยังไม่ get เอาฟังแผ่นที่2สรุปฟัง10 แผ่นกว่าจะสมัคร คำถามคือนี่ยากหรือง่าย ยากมากเราเป็นบริษัทแรกนะครับที่เริ่มต้นนวัตกรรมใช้การ Presentation บน iPad ปรบมือ upline ที่จับโปรโมชั่นสุดๆที่ทะเลที่กบครับ พี่ทะเลที่กบแจก iPad ตอนนี้มากกว่า500 เครื่อง
ถึงวันนี้เนี่ยเวลา 3 ปีผ่านมานะฮะถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ดีมากนะดีมาก เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต นะ ถามว่าช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมามีรายรับรวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ก็ได้รายได้รวมแล้วทั้งหมด120 ล้านนะครับ
ทุกวันนี้ถามกันจริงๆเถอะมีใครใช้ body lotion ทุกวันบ้าง ไม่ถึงครึ่งห้อง ไม่ถึงเศษ1/10ของห้องด้วย รู้ไหมทำไมไม่ค่อยใช้กัน อาบน้ำเสร็จก็เหนียวเหนอะหนะจะแย่อยู่แล้วนะคะ อากาศเมืองไทย เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ผิวเราสวยใสไร้ริ้วรอยนะคะ ในเวลาอันสั้นๆนะคะลูมิเนสมีคำตอบมาให้เรานะคะ ผิวจะกระจ่างใสทันที หลังจากเราเริ่มทานะคะ
I've been ignoring this big lump in my throat. I shouldn't be crying, tears were for the weaker days. I'm stronger, no.
ครับนี่ครับคือโฉมหน้าผู้บริหารนะครับ ผู้มาร่วมให้กำลังใจที่สำคัญนะครับ มาตอกย้ำความเชื่อมั่นมั่นใจนะครับ ว่า Jeunesse Global Thailand นะครับเจริญเติบโตและก็ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ คุณหลุยส์ ลูอีสนะครับ CEO ของ Jeunesse Global นะฮะมาที่งาน The Star Jeunesse นะครับ วันนี้เราก็มาพบกับผู้หนึ่งนะฮะที่บอกว่าไฟแรงสุดๆฮอตสุดๆนะครับในธุรกิจ Jeunesse ของเรานะครับ มาทราบถึงความรู้สึกครับว่าวันนี้ท่านรู้สึกยังไงครับกับการได้มาร่วมในงาน The Star วันนี้ครับกับป้าเอมของเราครับ
ขอบคุณค่ะ ยินดีมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เกียรติค่ะ งานเดอะสตาร์นะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ที่ป้าเอ็มได้เข้ามาร่วมในงานเดอะสตาร์นะคะ ทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยเราจะมีไฟแล้วก็ตื่นเต้น พูดถึงตอนนี้ยังไฟยังแบบขนลุกอยู่เลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยค่ะโปรโมชั่นที่บริษัทให้เรามาใช่ไหมคะแล้วก็ทีมงานที่มาวันนี้ค่ะ 60 กว่าคนนะคะ มาจากภาคใต้เสียส่วนใหญ่แล้วก็ภาคกลางด้วยนะคะ แล้วก็ป้าเอ็มบอกเลยว่าเดือนสิงหาคมนี้ป้าเอ็มเป็น Ruby แน่นอนค่ะที่ Jeunesse นะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยค่ะ Jeunesse ให้โอกาสแล้ว Jeunesse ตอนนี้นะคะป้าเอ็มมี cycle ทุกๆวันนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยทำ Jeunesse หรือว่าทำเครือข่ายที่อื่นเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจตอนทำ Jeunesse ใหม่ๆ ก็ยังไม่แน่ใจ พอป้าเข้ามาในเดอะสตาร์ครั้งแรกแล้วก็ครั้งนี้นะคะ กลับออกไปเนี่ยค่ะ แน่นอนเลยค่ะ จะต้องมีนะคะCYC ก็คือ cycle ของเรานะคะ เราจะต้องมี cycle ทุกๆอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละ 10 20 30 50 แล้วก็ 200 เพื่อ Ruby ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้าเอมมากๆเลยครับ สุดยอดมากเลยครับผมแล้วพบกันครั้งหน้านะครับป้าเอมครับผมครับ สวัสดีครับผมนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดาใช่ไหมฮะว่า The Star เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ที่น้องคนนี้นะครับเพิ่งมาร่วมงาน The Star Jeunesse ครั้งแรกเดี๋ยวมาทราบถึงความรู้สึกของเธอนิดนึงนะครับ ว่ารู้สึกอย่างไรบ้างครับกับงานบรรยากาศวันนี้ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยดูเป็นคนที่มีหน้ามีตาแล้วก็ดูมีเงินแล้วก็อยากจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีเงินแล้วก็มีธุรกิจแบบนี้บ้างเหมือนกันค่ะ
ครับผมและทีนี้ครับน้องโบนะครับเห็นอะไรบ้างครับสกัด จากการที่เราดูทั้งวันวันนี้กับบรรยากาศของ Jeunesse Global Thailand นะครับมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับกับบริษัทนี้ครับ
ก็มีนวัตกรรมที่น่าสนใจมากๆนะคะทั้งในเรื่องของนวัตกรรมที่ไม่เหมือนใครทั้งเป็นเรื่องแล้วก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วจะทำให้เราดูอ่อนเยาว์และดีขึ้นแล้วก็ในเรื่องของในธุรกิจที่ พอเมื่อเราได้ทำเนี่ย รู้สึกว่า ทุกคนเป็นเครือข่ายเป็นแบบเราคิดว่าในครั้งแรกเนี่ยที่ตอนแรกเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำไม่ได้แน่เลยแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจครอบครัวก็เลยแบบว่าทำให้เราแบบคิดว่าเราก็สามารถทำได้เหมือนอย่างที่เขาทำได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยี่ยมมากครับสุดยอดมากๆเลยนะครับ และอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราพบกับท่านต่อไปนะครับว่า ทุกท่านที่มาในวันนี้นะครับจะรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับงาน The Star Jeunesse ครับ ครับวันนี้นะครับเรามาพบกับเขาเรียกว่า Double Diamond ของธุรกิจ Jeunesse นะครับก็คืออาจารย์ธเนศวงศานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทราบด้วยนะครับว่าทำไมนะครับท่านต้องเลือก Jeunesse ด้วยครับ อาจารย์ครับทำไมต้องเป็น Jeunesse ด้วยครับในปัจจุบันนี้ครับ
ครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นเจอเน็ตเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคู่แข่งเยอะถ้าเกิดว่าเราเลือกบริษัทผิดเนี่ยเราจะทำงานเหนื่อยมากนะถามว่าทำไมต้องเป็นเจอเน็ตเพราะเจอเน็ตจะเป็นธุรกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เจอเน็ตได้สร้างผู้นำที่ประสบความสำเร็จปัจจุบันนี้มี30 diamond แล้วนะ
ยอดมากเลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับครับผมขอบคุณมากครับเห็นไหมฮะว่าขณะท่านอาจารย์ธเนศวงศานะครับผู้ที่คร่ำหวอดในธุรกิจเครือข่ายนะครับเลือกธุรกิจที่สุดยอดที่สุดณปัจจุบันคือ Jeunesse Global นะครับและพวกเรานะครับไม่ลองพิจารณาดูแล้วครับว่าทำไมต้องเป็น Jeunesse ครับ
And we danced all night to the best song ever. We knew every line. Now I can't remember how it goes, but I know that I won't forget her. 'Cause we danced all night to the best song ever. I think it went oh, oh, oh. I think it went yeah, yeah, yeah. I think it goes. Said her name was Georgia Rose.